รับชมภาพผลผลิตจากสวน จากพายุเข้า ลูกเห็บถล่ม รับชมได้เลยจ้า ว่าหมุ่นอะยะแค่ไหน เป็นจั่งใดมะเขือเทศผลผลิตปีนี้ หมุ่นอะยะอยู่ในพื้นดิน เก็บผลผลิต เก็บกินได้อย่างมีความสุขไหมจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง รับชมภาพใบโหระพาเหลือแต่ก้าง เหลือแต่ต้นก้าง ต้นพริกเหลือแต่ก้างค่ะ ใบปลิวหายหมดจ้า ดอกปลิวหายว่อนหมดค่ะ เก็บผลผลิตได้ออกมาแค่นี้แหละปีนี้ มาเบิ่งทางต้นองุ่นว่าเป็นจั่งใด ลมและหิมะตกใส่ต้นองุ่น ทั้งใบทั้งผลตกกองดินอะยะพ่อแม่พี่น้อง ซอมเบิ่งเอาเด้อว่าปรากฏการณ์นี้สิเป็นจั่งใด ซอมเบิ่งเครือแตงกวาฉันกำลังขึ้นค้าง ดอกออกผลออกเป็นสิบๆ ลูกตายเบิด เบิ่งติล่ะใบพริก เหลือแต่ต้นพริก เหลือแต่ก้าง เครือแตงโม เหลือแต่ก้านพี่น้องกับหน่วย ใบหายเบิด ฝนถล่มหิมะกองอั๊วะจั๊วะนะจ๊ะ ใบไม้ใบไร่พังหมดจ้า จากตั้งสวยๆ งามๆ กองอั๊วะจั๊วะอยู่คาพื้นดิน เบิ่งผลงานพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ ท้ายนี้ฝากเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่รักการปลูกผักกินเอง สามารถกินบีโอด้วยตัวเอง และเราก็จะปลูกต่อไป สู้ๆ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกคนเด้อ